านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ตอนนี้เรากลับอยู่ที่เกม Undertale last reset เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โอเค ไป เดี๋ยว
65แต่ว่าผมไปฟาร์มหลังไมค์ถึงเวล101ในการตีไอ้นี่สปัมไปเรื่อยๆเพราะว่าพวก Error Sans กับอันนั้นมันยากเกินไป แต่ผมมีสูตรลัดวิธีการต่อไปก็คือการที่มาตรงนี้ครับท่านผู้ชมมาตรงนี้เลย ผมมาตอนที่ผมเลเวล 80 ที่จริงมันตีได้ตั้งแต่เวล 69 แต่ผมเวล 80 ก่อนเพราะว่ามันยากมากๆเลย ผมมาตรงนี้มันชื่อว่า A Bit Name Love Last Verb ตัวนี้แหละครับที่ผมมาตีกดเข้าไปได้เลย มันจะเป็นบอสแอดมิน บอสแอดมินจะมีการโจมตีแค่ท่าเดียวคือการยิง Gaster Blaster มันเป็นอะไรที่หลบง่ายๆมาก แต่ว่าเลือดมันเยอะไปหน่อย นั่นก็คือไอ้ชายคนนี้ที่ใช้พลังของ The Clock โอเค พาผมไปเลยว่าจะพาไปไหน ทีมงานของผมนั้นได้พาผมมาที่นี่ แล้วก็พาเดินไปตรงนี้ ตรงนี้เหรอที่ผมต้องไป โอเค นั้นผมก็เชิญอันนี้ไปแล้วผมก็ อันนี้ตอนนี้น่าจะใช้เวล100เพื่อจะมาตีได้ มัน phase ต่อไปด้วยความไวมาก โอ้ ผมจะตายนะผู้ชม ผมมีแค่ชีวิตเดียวด้วย การที่จะมีเพื่อนช่วยคุณจะต้องถึกมากๆด้วย แต่ว่าตอนนี้ผมจะตายแล้ว ผมตาย ให้ตายสิ มันตายอะไรไวขนาดนั้นน่ะอันนั้นผมขอคิดใหม่นะ ผมขอลองใช้เป็น ability ของ สองชีวิตละกัน น่าจะเป็นอะไรที่ดีที่สุด เพราะว่าผมยังไม่ได้ทูเพนเลยท่านผู้ชม อะไรมันจะยากในขนาดนี้เนี่ย โอ้เยอะมาก คือ King Sand เนี่ยขนาดลงแค่2คน ทีมงานผมระดับ Ultimate Alien แล้วมันยังทำอะไรไม่ได้เลย แล้วมันต้องยากขนาดไหนกันเชียวเนี่ย อันนี้ทีมงานผมพยายามจะสาดเลเซอร์ทั้งหมดที่มีอยู่ โอเค ผมว่าน่าจะเหลือแค่ phase เดียวแล้ว จัดการมันเร็วๆเข้า มี Gaster ตัวหนึ่งค้างอยู่ตรงนั้น เย้ ผมฆ่ามันได้แล้ว ไอ้โง่ ผมได้ achievement เป็นที่เรียบร้อย แล้วผมก็ได้ปลดล็อกที่ใหม่แล้ว เย้ โอเคครับท่านผู้ชม ตอนนี้เรามาอยู่ที่ฟาร์มสำหรับคน reset แล้ว นั่นก็คือ you have been king multiverse คือเราข้าม King Multiverse แล้ว ไปกันเลย ว้าว เรามาเจอที่แห่งนี้แล้ว อันนี้มันเป็น Giant's Rain โอ้ มันต้องใช้1 reset ผมสามารถ reset ได้แล้วก็มาฟาร์มตัวนี้ต่อได้เลย1เลเวล ว้าว เป็นอะไรที่ดีมากๆ แต่ว่าผมยังไม่มีของดีเท่าไหร่ หรือว่าผมต้องไปทำอะไรต่อเนี่ย เฮ้ย มันมีของอะไรฟาร์มได้บ้างที่ผมพอจะฟาร์มได้ในตอนนี้ แต่ผมขอเช็คที่ผมมีดาบอะไรบ้าง โอ้ ผมมีแค่ ไอ้นี่เลย Dream Staff เป็นอาวุธที่ผมใช้ฟาร์มจะถึงเลเวล100เลยนะเนี่ย โอ้โห เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะเนี่ย โอเค นั้น ผมขอ reset เลยดีไหมวะ โอเค งั้นผมขอ reset เลยละกันท่านผู้ชม ใช้100,000 reset โอเคไป ตอนนี้ผมเลเวล1เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าผมไม่จำเป็นต้องไปตีตัวนั้น พอ Dream Staff Dream Staff ให้ตายสิ Dream Staff มันเอาออกนะครับท่านผู้ชม โอ้โห เป็นอะไรที่ sad มากเลยท่านผู้ชม ผมไม่มี Dream Staff แต่มันให้ดาบนี้ผมมาดาบที่ผมเคยซื้อไว้แปลว่าผมก็ตีพวกโง่นี่สบายเลยเซตเองสบายสบาย มาพร้อมแล้วพร้อมแล้ว ผมมีเลือดแค่20เนี่ยนะผมจะหลบมัน skill มันไหวไหมเนี่ย ผมเคยเห็นมันว่ามันบอกเขาพากันบอกว่ามันตีเก่งมากเลยนะแล้วหลบยากมากด้วย เปิดมาผม bug ผม bug ช่วยด้วยผม bug ครับท่านผู้ชมแต่ว่ามันตายเหรอ มันตายแล้ว มันตายแล้วท่านผู้ชมโอ้ เหลือแค่ทีมงานผมที่ต้องทำอะไรสักอย่างแล้วเลเซอร์จีเข้าไป โอ้ไม่นะค่ามิสต้องเยอะแน่ๆเลย แย่แล้วมันจะมาแล้วมันจะมาแล้ว โอ้ผมทำยังไงดีเนี่ย ขอตั้งสติก่อนนะท่านผู้ชมตอนนี้มันน่าจะโหดมากเลยโอ้มันเป็น infinite แล้วแกสเตอร์บัตเตอร์ยิงเข้าไปพอดี ผมต้องลบผมตายทันทีแต่ว่าผมได้เวลทันผมได้เวลทันท่านผู้ชมผมเลเวล32แล้วแปลว่าผมสามารถไปตีตัวอื่นได้แล้วที่อันนี้ มันน่าจะ drop ของให้ผมด้วยนะแต่ว่าผมตอนนั้นผมไม่ได้โซโล่ค่ะผมเลยไม่ได้ของเท่าไหร่นะ งั้นผมขอตีเอาชุดเกราะนั่นก็คือตัวนี้แล้วกัน มาเจอกันหน่อยไหนไม่แสไม่ได้เจอกันนานแล้วนะหลังจากที่เอาฉัน อัปเดตแล้วฮ่าฮ่าตอนนี้ผมก็ข้ามได้แล้วถึงเลือดผมจะน้อยแต่ผมก็ฆ่าได้เพียงแค่ดาบเดียวเนื่องจากดาบที่ 3,500 ก็ยังมีประโยชน์อยู่ โอเคตอนนี้ผมเลเวล5เอ้ยเลือด500 HP แล้วแปลว่าผมไปสามารถไปแทงกับตรงนั้นต่อได้ไปผมเรียกทีมงานผมไปตีแซนต่อดีกว่า จะได้ขึ้นเวลไวผมขี้เกียจไปตีไอ้ตัวนั้นน่ะนะ <laughs> หกแล้วในการ ฟาร์มไอ้แซนเพียงแค่แป๊บเดียวต่างจากเมื่อก่อนแล้วเนี่ยเมื่อก่อนที่ผมยังไม่จุติสักครั้งผมร้องไห้จะตายอยู่แล้วเนี่ย โอเคผมต้องไปตีแซนจนถึงเวล69เพื่อมาตีไอ้บอสไอ้นี่บอสแอดมินนะครับท่านผู้ชมไปเราไปตีแซนกันต่อไปเรื่อยๆเลยเพราะว่าผมจะจุติยาวๆเลยครับท่านผู้ชม โอเคครับท่านผู้ชมทุกๆท่านผมเลเวล72เป็นที่เรียบร้อยแล้วแปลว่าผมสามารถไปตีไอ้ตัวนั้นได้แล้วมันก็คือบอสแอดมินนั่นเองโอเคผมไปตีบอสแอดมินต่อกันเลย ไปเข้าไปเชิญผมทีโอเคเยี่ยมไปเลยนะ แค่ท่าเดียวดูสิมันโจมตีได้แค่ท่าเดียวจริงๆด้วยและเลือดมันเยอะมากๆเลยเราจะให้ คนที่ damage แรงๆตีไปแล้วกัน แค่จุกไปเรื่อยๆแค่นี้มันก็จะตายแล้วแต่ว่าโอ้ยตายสิ เขาตายเหรอทีมงานผมตายแปลว่าผมคงไม่เหลือขี้แน่นอนนะผมโดน skill มันแค่นิดเดียว ขนาดทีมงานผม มีพลังของ The Clock แล้วผมยัง ทีมงานยังตายเลยผมมีแค่หาง spider โง่ๆผมน่าจะตายเป็นคนต่อไปแน่ๆเลยฮ่าฮ่ามันยิงใส่ผมแล้วโอเคท่านผู้ชมตอนนี้มันก็ไก่ตายเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วมันก็ตายผมเวลเท่าไหร่เอ่ย เรียบร้อยท่านผู้ชมผมกลับมาเลเวลตันเรียนที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งเป็นอะไรที่ไวมากแต่ว่าผมรู้สึกว่าผมอยากได้อาวุธมากๆเลยอ่ะผมไม่รู้จะทำยังไงดี ของที่มันน่าจะซื้อได้ตอนนี้ก็มีราคา15ล้านขึ้นโอ้โหมันแพงมากๆเลยท่านผู้ชม ผมจะ reset ต่อดีไหมว่าเพราะว่าผม reset ได้แล้วตอนนี้ รอบ อันเอา EP หน้าละกันนะ reset ที่มันได้4รอบโอเคครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับ เอาไว้ติดตามคลิปได้แล้วกันนะครับโอเคครับเราเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับท่านผู้ชม